สวัสดีครับ กลับมาพบกันในคลิปที่ 2 นะครับ กับการสร้างเกมด้วยโปรแกรม GDevelop5 นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำให้ตัวละครของเราสามารถกระโดดขึ้นไปยืนบนพื้นที่เราสร้างไว้ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องสร้างพื้นอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวละครของเรากระโดดขึ้นไปยืนนะครับ วิธีการสร้างพื้นนะครับสำหรับใครที่ ยังทำไม่เป็นนะครับ ให้กลับไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ คือคลิปที่1นะครับ เมื่อเราได้พื้นมาแล้วนะครับ เราก็มาที่นะครับที่พื้นนะครับ edit object นะครับ เราก็มา ที่ behavior นะครับ มา add behavior ให้เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อให้ตัวละครเราสามารถขึ้นไปยืนบนพื้นตรงนี้ได้นะครับ กด apply ไปเลยนะครับ เราลองกด preview ดูเลยนะครับ โอเคครับ เราได้พื้นมาแล้วนะครับ ตัวละครเรา จะกระโดดขึ้น ยังกระโดดขึ้นไปไม่ถึงนะครับ เห็นว่ากระโดดได้ยังไม่ถึงพื้นที่จะขึ้นไปยืนได้ครับ โอเคครับ ให้เรามาปรับที่ นะครับ มาที่ player นะครับ มาที่ edit object นะครับ ที่ behavior นะครับ มันจะมีค่าให้เราเซตนะครับ เพื่อให้ตัวละครเรากระโดดได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับที่เราต้องการปรับก็คือค่า jump speed นะครับ ก็คือ ค่าที่จะกำหนดว่าตัวละครเราจะกระโดดได้สูงแค่ไหนครับนี่ครับ ยิ่งปรับเยอะนะครับ ค่ายิ่งมาก ยิ่งตัวละครเรายิ่งกระโดดได้สูงนะครับ ผมจะปรับประมาณสัก 800 แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ กด apply ไปเลยนะครับ มาลอง preview ดูกันเลยครับ โอเคครับ ตัวละครเรากระโดดขึ้นไปสูงแล้วครับ ก็สามารถขึ้นไปยืนบนพื้นได้ครับ แต่เราจะเห็นว่าตัวละครเราเวลากระโดดครับ ยังไม่มี action การกระโดดครับ เราไปเพิ่ม action การกระโดดให้กับตัวละครเราก่อนเลยครับ มาที่ edit object นะครับ มา add ลักษณะ action การกระโดดให้กับตัวละครของเรานะครับ กดเพิ่มมาครับกดโอเคไปเลยครับ ติ๊กที่ loop นะครับ เพื่อให้ตัวละครของผมเวลากระโดดนะครับ ให้มันวนซ้ำทำงานซ้ำนะครับ กด apply ไปเลยนะครับ จากนั้นมาที่ event นะครับ ก็มาที่นะครับ add condition นะครับ ที่ player ที่ jumping นะครับกดโอเคไป add action ให้กับตัวละครนะครับ ก็คือ player นะครับ ก็จะปรับมาเป็นนี้ครับ change animation ตัวนี้ปรับให้เป็น set to นะครับ ส่วนค่า value เท่ากับ2ครับ 2 ค่า value กับ2ทำไมถึงเท่ากับ2ครับมาดูกันก่อนครับ กดโอเคครับ นะครับ ค่า value ทำไมถึงเท่ากับ2ก็มาดู ที่ object ครับ ก็คือ2นะครับ ก็คือตัวละครการชุดการกระโดดครับ เป็นชุดที่2ครับ กด apply ไปเลยนะครับ เราจะมากด preview ดูนะครับว่าตัวละครเรามันจะมี action เวลากระโดดด้วย นะครับเวลากระโดดครับตัวละครเราก็จะมี action ในการกระโดดแล้วครับ ก็สามารถกระโดดขึ้นไปยืนบนพื้นได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ